น่าเดินน่าเดิน เรานั่งรถมาตั้งนานเราต้องเที่ยวให้ทั่ว เป็นประสบการณ์ล้ำค่าไม่ใช่ใครมาได้บ่อยๆนะเห็นไหม
เขาบอกต้นสีดาค่ะ
ปางสีดาไงก็นี่แหละต้นสีดาเขาละอุทยานชาติปางสีดาเขาอยู่เนี่ย
ลงทางนี้
นี่ไงพาทัวร์
ไปนี่
แพะเมืองเอ้ย
ป้ายมีทางลง อ่า
ละลุ แผ่นดินมหัศจรรย์
แต่หนูต้องมาที่ป้ายนะ เวลาเดินไปเรา ให้ดูหลุมดูรูรูดีถ้าร่วงไปมันจะเจ็บ อย่าซุกอย่าซนฮะเดินห่างๆบางทีเราเหยียบอย่างเงี้ยเกิดมันพัง
นี่ละลุ
เราก็จะตก
ลักษณะของ ดินละลุ
เวลาเราเวลามันพังนิดพังหน่อยเราไม่ว่าหรอกแต่คนตกลงไปเรามันจะอันตราย
ไดละลุดินละลุ หรือจะว่าไดคลุก็
เราเวลาเราเดินถ้าเดินห่างอย่างนี้นะหนูนะ
ไดคลุ
อย่าไปเหยียบอย่างเงี้ย
ดินคลุมันก็ได้
มันจะเลื่อนดอก
คำเขมรจะมีสองคำคือละลุกับคลุ ละลุคืออย่างนี้แหละนี่คือลักษณะของคำว่าละลุแทนลักษณะของดินอย่างเงี้ยภาษาไทยยังคิดไม่ออก <laughs> อันนี้ต้นอะไร
ต้นเกตครับอาจารย์
ต้นเกตโอ้โห
ครับที่ต้นไม้เป็นเป็นไม้เนื้อแข็งมากลำต้นเอาไปทำเสาบ้านได้ปลวกไม่กินอ่ะ
โอ้โห
ครับผมแล้วต้นใหญ่ๆมันเขาตัดไปหมดแล้วอยู่เดี๋ยวนี้อยู่บนเขา
อ๋อ
นะครับต้นใหญ่ๆเห็นไหมต้นหนึ่งแต่ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่
อ๋อ
ครับต้น เวลามีลูกด้วยครับเวลาสุกมาหอมหวานลูกมันจะสีเหลือง
อืม
ครับผมประมาณปลายก้อยอ่ะ ขนาดลูกอ่ะ
อันนี้ลงได้ไหมตรงนี้
อาจารย์ลงด้านนี้ดีกว่านะเพราะ
เอามาลงทางนี้แล้วลงทางนี้เอาถ่ายรูปไว้
ไอ้อามมาลงนี่แล้ว
ไม่ไม่ถ่ายไทยเขาถ่ายไปก็
ไม่เด็กอยากดูรูเขาบอกนะ แต่ก่อนเป็นรูปหัวใจนะหนูนะ เดี๋ยวนี้เป็นหลุมเป็นบ่อหมดใครมาก็ขอใจได้ก็เลย
นี่
ต้นเกต
ที่
ชาวบ้านเรียกว่าต้นเกต
ที่แพะเมืองผีเขาห้าม ห้ามขึ้นมาแต่ที่ละลุที่นี่ขึ้นมาได้โอ้โห หุบเขากินคนอยู่เนี่ย มันจะค่อยๆหายไปทุกปีทุกปีทุกปีแล้วก็จะ เป็นแผ่นดินราบ ใครที่ไม่เคยมาให้รีบมาที่ประเทศไทยมีที่ละลุดูนี่ ล้อมรอบเป็นภูเขา ล้อมรอบเป็นนี่เป็นเมืองโบราณ
อันนี้ต้น
เป็นเมืองที่อยู่กลางหุบเขา
อันนี้ต้นป่าครับ
และเป็นเมืองที่ต้องคำสาปดูดี
อันนั้นต้นแจ้ไม่หมด
ดูจาก Google Earth เห็นชัด ว่าเป็นดินแดนที่
ต้นแจ้
เป็นภูเขาล้อมรอบเป็นเมืองเก่าโบราณ ชาวบ้านว่าขุดเจอแต่ของโบราณพวกกำลงกำไรสมัยก่อนเพียบ ที่เนี่ยเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว
ไปขายไปขายต้นละร้อยต้นละร้อยในนี้มันจะหมดก็ห้า
ละลุ ละลุ
ต้นนั้นคือเป็นยาสมุนไพรครับต้นเถาแก่
ละลุ
นะครับต้นอย่างเงี้ย
ละลุละลุ
นู่นๆครับ
เป็นคำเขมรซึ่งหาคำไทยยัง
ใบมันนะไปยุ่งไปยุ่งลงใส่มันมัน
ที่เหมาะสมไม่ได้ จะมีคู่เขาคือคำว่าคลุ
เอาได้
คลุแปลว่าทะลุแต่ละลุเนี่ยคือเนี่ยลักษณะนี่แหละ
อันนี้ใบติ้วครับอันนี้ ติ้ว
คิดไม่ออก
แดงที่ไม่ได้จะฝาด
ดินมัน
ที่เขานิยมกินคือผักติ้วใส่ยอดขาว
ร่วนลงไปอ่ะดินมันทะลุลงไป
แกงใส่ไข่มดแดงแกงแกงใส่ปลาช่อน
ละลุ